สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคน ยายอิงได้กลับมานั่งอยู่ในสวนของยายแล้ว มีความสุข ได้ยินเสียงนกเสียงกาพี่น้อง ช่วงนี้ก็เป็นช่วงบ่ายนิดๆ ค่ะ บ่ายนิดๆ ก็ได้มาอยู่ เพราะว่ายายอิงสิเอาหญ้าออกจากต้นกุหลาบ แต่ว่าเอาออกไปได้หน่อยนึงแล้ว นั่งเซาเมื่อย นั่งเซาเมื่อย <laughs> แม่นนั่งเซามอยเด้อ <laughs> นั่งเซาเมื่อย <laughs> เลยได้เฮ็ดน้ำองุ่นค่ะ น้ำองุ่นเย็นๆ นะคะ มากิน แล้วก็ยังบ่ทันได้เดินสำรวจเบิ่งอันดอกอันนั้นยายอิงดอก เอา ทิกซี่เบลอย่าไปตำกล้องแม่ หน่วยอันนั้นจัก หน่วยเชอร์รี่ จักนกมากินหมดหรือบ่ บ่ทันได้เดินสำรวจเบิ่งค่ะ เบิ่งแต่ดอกไม้ดอกหยัง ยังบ่ทันได้เดินสำรวจเบิ่ง เดี๋ยวยายอิงจักมื้อก่อน อีกมื้ออื่นก่อนยายอิงสิ หรือแลงๆ ยายอิงสิย่างไปเบิ่ง เพราะว่าทำใจบ่ได้ปีกายเนี่ย ว่าสิได้กินบักเชอร์รี่อย่างคัก บัดนี้ <laughs> ก็เลยถอดใจปีเนี้ย คุณสามีพี่อิงก็ว่า คุณจวดก็ว่า อิง เธอสิให้ฉันซื้ออันตาข่ายมาคลุมบ่ปีเนี้ย ว่าซั่น ซื้อบักตาข่ายใหญ่ๆ มาคลุม พี่อิงก็เลยว่า เอ้ย ปีนี้มันเบิ่งแล้ว เบิ่งออกมาจากระเบียงบ้าน มันเป็นสีอันนั่น เป็นดอกน้อยๆ บ่เป็นดอกหลายคือปีกายนี่ ยายอิงก็เลยเริ่มถอดใจ คุณลูกสาวพี่อิงนั่งอยู่นี่ล่ะ นั่งอยู่ใกล้ๆ มานั่งให้กำลังใจแม่ มันฮ้อนทั้งพุ้นมันแดด ยายอิงก็เลยขยับมานั่งอยู่ซุ้มกุหลาบอีกซุ้มหนึ่ง เพราะว่ายายอิงมีซุ้มกุหลาบสามซุ้ม เป็นซุ้มกุหลาบสามซุ้มค่ะ แต่ว่าอันบ่ซุ้มน่ะหลายโพด <laughs> เป็นตอ เป็นอันอิหยังล่ะ เป็นกระถาง เป็นหยัง เพราะยายอิงปลูกปีกายนี่ เดี๋ยวกะสิได้เบิ่งดอกไม้ ให้มันออกดอก ตอนนี้กำลังตูมแล้ว ยายอิงกำลังสิไปจัดตัดแต่ง คือหมายความว่าไปแต่ง ไปจับกิ่งมัน โน้มกิ่งมันจั่งซี้นะ บางต้นต้องโน้มกิ่งมัน แต่ว่าไอ้บางซุ้มยายอิงก็ตัดแต่งกิ่งก่อนที่ยายอิงสิไปเมืองไทยเนาะ แล้วก็สภาพอารมณ์ สภาพจิตใจก็เริ่มกลับมาเนาะ แต่ว่ายายอิงเดี๋ยวก็สิมีนัดคุยกับหมอเป็นรอบๆ ไปเนาะค่ะเนาะ มีนัดคุยกับเพิ่นเป็นรอบๆ ไป อ้าว มาแล้วลูกชายลูกสาว มาเล่นนำยาย หญ้ากำลังเขียวพี่น้อง หญ้าเขียวปึ๊ดเลย แล้วก็สิรอตัด เพราะว่าเดี๋ยวคุณชอนเพิ่น มื้อวันศุกร์เพิ่นสิเฮ็ดบาร์บีคิวอยู่หม่องระเบียงบ้านยายอิงนี่ล่ะ ก็ยายอิงก็ค่อยๆ จัดแต่งสวนไป ปีนี้ตั้งใจว่าสิไปหาดอก ไปหาหัวทิวลิปมาปลูก แต่ว่ากลับมาบ่ทันแล้วค่ะ ก็เลยบ่ได้ปลูก เดี๋ยวว่าแต่ปีหน้าสิเริ่มปลูกก่อน ก่อนที่สิกลับไปเมืองไทย เพราะว่าพี่อิงมีรอบสิกลับไปเมืองไทยอีกช่วงเดือนพฤศจิกา แล้วก็ประมาณต้นๆ เดือนเมษาปีหน้า พี่อิงคงได้กลับไปอีกนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็อยู่บ้านก่อน เบิ่งความสวยงามของอันสวนยายอิงไปก่อนเด้อจ้ะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน จักนาทีแล้ว อันมื้อนี้แต่งหน้าแต่งตา ได้ตื่นขึ้นมาแต่งหน้าแต่งตา เอาลงครีมรองพงรองพื้น กันดงกันแดดอย่างดี <laughs> โอ้ อยากสวยก็จักมื้อแหน่ ปกตินะก็สิลงแบบรองพื้นบางๆ เนาะ นี่ก็เลยเอาลองแต่งให้มันเต็มสเต็ป แบบบางๆ เบาๆ แต่เต็มสเต็ป ขนตงขนตา <laughs> ต่อมาแล้วจากเมืองไทยขี้คร้านติด <laughs> เอาความสวยงามเนาะ ให้เจ้าของแน่ค่ะ ผิวพรรณก็โอเคอยู่ ได้ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลคืออาร์ติสตี้อย่างดีใช้มาตลอด มีแต่คนถามยายอิงว่า ยายอิงเจ้าไปเฮ็ดหน้าแก้มส้มมาบ่ คือบ่ คือแก้มลูกส้มบ่พี่น้อง <laughs> เวลายิ้มแก้มเจ้าคือไปเติมลูกส้ม <laughs> มาตอบคำถามเด้อ มีคนถามยายอิงเข้ามาว่า มาหลังไมค์ว่า ยายอิงเจ้าไปเฮ็ดหน้าไส ไปเฮ็ดแก้มส้มมาบ่ ซั่น <laughs> บ่จ้า ข้อยอ้วน <laughs> ข้อยกินบักม่วงกับกินทุเรียนหลาย ข้อยอ้วน แก้มข้อยก็เลยเป็นคือลูกส้ม <laughs> ส่ำนี่ล่ะพี่น้อง ได้กลับมาบ้านแล้วอารมณ์ดี อากาศเย็นแล้วอารมณ์ดีแล้วค่ะ นะคะ ความทรงจำก็ค่อยๆ กลับคืนมา คืนมา บางครั้งก็ยังมีวิวๆ หวาดๆ อยู่ เมื่อกี้ลูกสาวมาจ๊ะ มาแบบว่า บ่แม่นเขามาจ๊ะเอ๋ดอก เขามาแล้วเขามาเอิ้นเฮาจ้อๆ ใกล้ๆ อะ ยายอิงก็ตื่นยุบ อู้ ใจหายวิว <laughs> คิดว่าสิหลบเข้าไปอยู่ใต้ระเบียงบ้านพุ้น <laughs> ยังใจหายวิวอยู่ค่ะ ยังเวลาได้ยินเสียงดังๆ เนี่ย ก็ยังว่ามีความตระหนกตกใจอยู่ แต่ก็ค่อยๆ ปรับไปเนาะพี่น้องเนาะ อารมณ์เฮา ความรู้สึกนึกคิดของเฮาก็ค่อยๆ ปรับก็แล้วกัน เอาล่ะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ยายอิงบ่ได้ไปเฮ็ดแก้มใสเด้อ ยายอิงอ้วน <laughs> ยายอิงกินแซ่บ